ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ ช่วงฤดูการท่องเที่ยว หลายๆครอบครัวมีแพลนจะพาบุตรหลานไปเที่ยวต่างประเทศกัน ก็จำเป็นที่จะต้องทำหนังสือเดินทางให้เด็กๆนะคะ วันนี้ชบาจึงอยากจะมาอัปเดตการทำหนังสือเดินทาง หรือพาสปอร์ตสำหรับเด็ก โดยพาสปอร์ตสำหรับเด็กนั้นจะแบ่งออกเป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ต้องให้พ่อหรือแม่ติดต่อเรื่องทำพาสปอร์ตให้ลูกด้วยตนเอง ส่วนเด็กที่มีอายุระหว่าง 15 ปีถึง 20 ปีบริบูรณ์ ถือว่าเป็นเด็กโตแล้ว สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง แต่ต้องมีหนังสือยินยอมจากพ่อ แม่ หรือผู้ที่มีอำนาจปกครองเด็กที่ยินยอมให้เดินทางไปต่างประเทศได้ แล้วเงื่อนไขอื่นๆล่ะ เช่นกรณีที่เป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว จะทำพาสปอร์ตให้ลูกน้อยได้ไหม มีเอกสารอะไรบ้างที่ต้องเตรียม ค่าทำพาสปอร์ตล่ะเท่าไหร่ ไปอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ การทำพาสปอร์ตเด็กจะต้องพาเด็กไปแสดงตัวตนด้วย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถจองคิวพาสปอร์ตออนไลน์ได้ที่ www.qpassport.in.th เหมือนพาสปอร์ตผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าจะเลือก Walk in อาจจะต้องรอคิวนาน แถมเสียเวลาอีกต่างหาก การจองคิวทำพาสปอร์ตเด็กนั้นสามารถเลือกสถานที่ให้บริการที่อยู่ใกล้บ้านเราได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้เยาว์ จะอายุกี่ขวบ กี่เดือน กี่วัน ก็ต้องเซ็นหน้าพาสปอร์ต ถ้าเป็นเด็กเล็กที่เขียนหนังสือไม่ได้ จะเป็นการปั๊มนิ้วแทนค่ะ อย่างที่2ค่ะ เอกสารนั้นต้องเตรียมให้พร้อม มาดูกันว่าเอกสารหลักฐานที่ใช้ในการทำพาสปอร์ตเด็กหรือผู้เยาว์นั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง เพื่อแสดงตัวตนของเด็กหรือผู้เยาว์อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ 2. ทะเบียนบ้านที่มีชื่อของผู้ยื่น นั่นก็คือเด็กหรือผู้เยาว์คนนั้นที่ระบุชื่อที่ถูกต้องด้วยนะคะ 3. สูจิบัตรฉบับจริง หากยังอายุไม่ถึง 15 ปี ต้องเตรียมมาด้วย 4. บัตรประจำตัวประชาชนของคุณพ่อและคุณแม่ ฉบับจริงนะคะ นำมาด้วยเลยได้ใช้แน่นอน 5. เอกสารแสดงการเปลี่ยนชื่อค่ะ กรณีที่คุณพ่อและคุณแม่ได้เคยทำการเปลี่ยนชื่อ จะต้องนำเอกสารไปด้วย และหากเด็กได้เปลี่ยนชื่อด้วย ก็ต้องเตรียมเอกสารมาแสดงด้วยเช่นกันค่ะ 6. หนังสือให้ความยินยอมให้ผู้เยาว์เดินทางไปต่างประเทศ สิ่งสำคัญเลยก็คือคุณพ่อและคุณแม่จะต้องลงนามให้ความยินยอมทั้งสองฝ่าย ผู้ปกครองต้องมาทั้งคู่นะคะ หนังสือให้ความยินยอมนี้ คุณพ่อคุณแม่สามารถหาได้จากเว็บไซต์ของกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศได้เลยค่ะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้หย่าร้างนะคะ ก็จะต้องนำบันทึกการหย่ามาด้วย โดยที่บันทึกการหย่านั้นจะต้องระบุว่าให้บิดาหรือมารดาเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง เพื่อแสดงว่าเด็กนั้นอยู่ในความปกครองของผู้ใด ในการทำพาสปอร์ตค่ะ นอกจากนี้แล้วถ้าบิดาหรือมารดาของเด็กเสียชีวิตต้องเตรียมใบมรณบัตรฉบับจริงมานะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเอกสารรับรองจากคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ในการทำพาสปอร์ตเด็ก คุณพ่อ คุณแม่ หรือผู้ปกครองเด็กต้องมาแสดงตัวพร้อมกับลูกนะคะ เพราะต้องเซ็นเอกสารยินยอมให้กับลูก โดยต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนของคุณพ่อคุณแม่ฉบับจริงค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่คุณพ่อหรือคุณแม่ไม่สามารถมาได้ คุณพ่อคุณแม่หย่าร้างกัน หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว จะต้องทำอย่างไร ชบาแบ่งเป็นกรณีไปแบบนี้นะคะ อย่างแรกคือกรณีพ่อแม่หย่าร้างค่ะ ถ้าพ่อแม่หย่าร้าง แต่ยังมีสิทธิ์ในการดูแลลูกร่วมกัน จะต้องให้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายมาเซ็นยินยอมให้กับลูกนะคะ เพื่อขอทำพาสปอร์ตเด็ก หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถมาลงนามเองได้ ก็ให้ทำหนังสือยินยอมจากอำเภอ สำนักงานเขต หรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่น หรือจากสถานเอกอัครราชทูตไทย กรณีที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ให้ทำหนังสือมอบอำนาจจากสถานเอกอัครราชทูตด้วย แล้วให้ตัวแทนที่บรรลุนิติภาวะพาเด็กไปยื่นคำร้องขอทำพาสปอร์ตเด็กในวันจริงแทนค่ะ หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่จดทะเบียนหย่าร้างกันแล้ว และเด็กอยู่ในความดูแลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็จะต้องให้ผู้ที่มีอำนาจปกครองเด็กนั้น ลงนามยินยอมฝ่ายเดียวได้ค่ะ พร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนของคุณพ่อคุณแม่ แล้วแต่กรณีดังนี้นะคะ ถ้าเด็กอยู่กับแม่จะต้องให้แม่ติดต่อที่อำเภอ เพื่อทำหนังสือปกครองลูกเพียงแต่ผู้เดียว หลังจากนั้นแม่จึงสามารถลงนามอนุมัติฝ่ายเดียวได้ ถ้าเด็กอยู่กับพ่อจะต้องให้พ่อร้องขอต่อศาลเพื่อขออำนาจปกครองลูกแต่เพียงผู้เดียว แล้วพ่อจึงจะสามารถลงนามยินยอมแต่เพียงฝ่ายเดียวได้ ส่วนถ้าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน แต่ไม่ได้จดทะเบียนหย่า นั่นหมายความว่ายังคงจดทะเบียนสมรสอยู่ แล้วไม่ว่างมาส่งลูกทำพาสปอร์ต ขอย้ำเลยนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องลงนามทั้งสองฝ่าย เพื่อเซ็นยินยอมการเดินทางให้กับลูก แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆ ไม่สามารถมาลงนามได้ แนะนำไม่ทำตามดังนี้ นั่นก็คือหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถลงนามในวันยื่นร้องขอ ก็ให้มาทำหนังสือมอบอำนาจที่อำเภอ สำนักงานเขต หรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นได้ค่ะแต่ถ้าพ่อแม่อยู่ต่างประเทศก็ให้ทำหนังสือมอบอำนาจจากสถานเอกอัครราชทูตไทย แล้วให้ตัวแทนที่บรรลุนิติภาวะอายุ 20 ปีขึ้นไป เป็นตัวแทนพาเด็กไปยื่นคำร้องขอทำพาสปอร์ตในวันจริงได้นะคะ หากพ่อแม่ยินยอมในการเจอกัน สามารถไปแสดงตัวทั้งคู่ในวันที่ลูกทำพาสปอร์ตเดินทาง เรื่องก็จะง่ายขึ้น ไม่ต้องขอใบบันทึกใดๆเลย เพียงแค่ไปเซ็นชื่อรับรองความเป็นพ่อแม่เท่านั้น กรณีพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ให้แม่ถือเป็นผู้มีสิทธิปกครองลูก แต่ก็ต้องไปขอบันทึกจากสำนักงานเขตเพื่อรับรองสถานะมาด้วยนะคะ ส่วนในกรณีที่พ่อแม่อยู่ต่างประเทศ แล้วผู้เยาว์นั้นมีอายุต่ำกว่า 15 ปี กรณีนี้ให้ผู้อื่นที่บรรลุนิติภาวะอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นผู้พาผู้เยาว์มายื่นคำร้องขอทำหนังสือเดินทาง พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงของผู้รับมอบอำนาจ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดาและมารดาแต่ถ้าบิดาหรือมารดาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาลงนามยินยอมได้ ให้อีกฝ่ายทำหนังสือยินยอมให้ผู้เยาว์ไปต่างประเทศ จากอำเภอสำนักงานเขต หรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่น พร้อมบัตรประชาชนฉบับจริงของบิดาและมารดาด้วย ส่วนในกรณีที่ผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรม ให้ผู้ที่รับบุตรบุญธรรมเป็นผู้ลงนามให้ความยินยอม พร้อมลงทะเบียนการรับบุตรบุญธรรม และนำบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงของผู้รับบุตรบุญธรรมมาแสดงด้วยนะคะ กรณีสุดท้ายคือ พ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต ให้บิดาหรือมารดาที่ยังมีชีวิตอยู่มาลงนามให้ความยินยอมนะคะ พร้อมกับใบมรณบัตรของอีกฝ่ายหนึ่ง และบัตรประจำตัวประชาชนของบิดามารดาฉบับจริง แล้วแต่กรณีค่ะ ส่วนค่าทำพาสปอร์ตเด็กนั้น ตอนนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเล่ม เท่ากับพาสปอร์ตผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ค่าจัดส่ง EMS 60 บาท ในกรณีที่ไม่ได้มารับเล่มเองนะคะ รวมเป็น 1,060 บาท เพื่อนๆท่านไหนที่กำลังจะทำพาสปอร์ตให้บุตรหลาน สามารถจองคิวทำพาสปอร์ตออนไลน์ได้ที่ www.qpassport.in.th ปัจจุบันนี้มีสถานที่ให้บริการทำพาสปอร์ตหลายสาขา มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือ พร้อมบอกขั้นตอนการทำพาสปอร์ตเป็นอย่างดีเลย เพียงแค่เราเตรียมเอกสารให้ครบไปตามวันที่นัดหมาย ก็จะช่วยให้การยื่นเรื่องทำพาสปอร์ตของลูกๆของเรานั้นง่ายขึ้น เท่านี้เราก็จะสามารถพาเด็กๆไปเที่ยวเมืองนอกได้สบายละค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอื่นๆ เกี่ยวกับการทำพาสปอร์ต สามารถโทรสอบถามไปได้นะคะ ที่กองหนังสือเดินทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ หมายเลข 025728442 ในวันเวลาราชการค่ะ ตั้งแต่ 8:30 น.ไปจนถึง 16:30 น.นะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ